ดงบังมังซา <laughs> ทุกคนยังจำวลีเด็ดจินนาได้ไหม หรือเขาเรียกว่าหลวงพ่อกันนะ ในอาวีนะ ดงบังบังซาประมาณสองปีก่อนเว้ยมันจะพูดประโยคนี้แล้วเว้ยใช่ไหมดงบัง <laughs> ยังไงของเราวันนี้เพนฟาร์ม โอ้ยจินน่ามาหานะเธอ จินน่ามาหานะเธอ จินน่าไม่เพ้อแล้วเจอกันใหม่ ตลอดไปละนาน โอ้ยเหี้ยกลางกูโดน เริ่มตัวเตรียมบวก เฮ้ยใจเย็นดิเบาขาดเบาขาดใจเย็นไอ้สองเอ็งไม่รู้จะกินหน้าซะแล้วในร่าง สีแดงแรงฤทธิ์อ้าว เฮ้ย ได้ first blood เฉยเลยว่ายังไงเลนบน เอ้า กูไม่ได้กะจะมาแย่งเวลนะกูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษ แพนด้ากูเข้ามาแล้วจังหวะนี้นายแพนด้าน่าจะกันเลนให้ เอ้า หมดเลยเลยเฮ้ยมึง โอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียว ยังไงต่อ อุ้ยเฮียมาแบบนี้เลย โอ้โหเฮียผักกูขอบคุณมาก เอาเฮียทั้งแข็งทั้ง เหลียวมะมันจะจ่องนะจังหวะนี้ท่านผู้ชมดูหนึ่งสองเอาดิเตียวเซียนมาดิเตียวเซียน ชอบแข็งนักหรือไงฮะ นี่โดนกูไปเรียบร้อย เอาชี้ชี้ว่าไงชี้ เอาชี้ <laughs> เฮ้ยโทนมันใกล้ตายแล้วนี่วะเฮ้ยโดนโดนบาดกูไปเอาไม่โดน โอขาดได้ยินข่าวว่าดูดเลือดเก่งแล้วมึงอะ โอขาดโดนบาดกูไปดิสองตัวตายไหม กูจะเอาโทนไว้นี่กูจะเอาโทน เก็บอีกได้ปะอุ้ยได้สองตัว เอาอีกแล้วเลนบนเนี่ยมึงอะไรนักหนาวะเลนบนกูอยากรู้จริงๆอ่ะมึงเอากันอีกแล้วนะ อ้าวแล้ววันเดอร์วูแมนกูไปยืนอยู่เฉยๆเนี่ยนะไอ้เหี้ยปล่อยให้ carry ตาย มันใช่แนวอะไรแบบเนี้ยเพื่อน เอาเองเห็นข้าแล้วโทนเองก็ต้องมามอบตัวอย่างนั้นแบบนี้นะฮะมันแรงนะเว้ยหลวงพ่อมึงอย่าทำเล่นทำหัวเฮ้ยอะไรเบาขาด มาขี่ม้าแบบนี้เลยเหรอ ฮะเองมาขี่ม้าอะไรแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย Nope. เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ เอาใหม่เว้ยให้แพนด้ากันกลางให้เรา แต่บางทีการที่แพนด้ามากันกลางให้กูก็เสียรายได้ไปเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กูรู้สึกว่ากูไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ย ทั้งชีวิตจริงและในเกมเหยียดเค มาเราโซสกอร์เรามาแล้วจังหวะนี้พร้อมลดเลือดฝั่งโน้นทุกคนเลยทีเดียว เมาขาดเองมาแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยโทน เอามึงกูมี flicker ดิครับผมจังหวะนี้เอาดี เอาดีมาดิเพื่อนเพื่อน อีพออะไรเหี้ย ไม่ไว้จะเคลียร์กันเลยเดียวเฮ้ยเลียวมะมันจะดันบ้านกันให้กูน้อยแพนด้าแม่งก็ไปเอาตะป่าเขาโอ้ย แพนด้ามึง ขี้ขโมยไปมึงอะเกิดมาเป็นโจรแล้วมึง มึงต้องมีสัมมาคารวะ มึงเกี่ยวนะสัมมาคารวะเกี่ยวอะไรกับคนเป็นโจร <laughs> เลียวมะเอาไงกูเลียวมะเออ ไอ้เหี้ยแข็งกู แต่กูกรอดเฉยเลยและเพนด้าแม่งยังไม่จบอีกไอ้เหี้ย <laughs> มึงยังจะเอาให้ได้เออได้ไปแล้ว เวทป่ามาด้วยเวทให้หมดนู่นนะ ไอ้โทนไอ้ควาย โอ้ยสามตัวเลยนะเฮ้ยมึงต้องลุมกูเหรอมึงถึงจะฆ่ากูได้พวกมึงอ่อนแอกันอย่างวะเออ ถ้ามึงไม่รวมกันคือมึงจะคิวกูไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ยฮะ เออมึงต้องรวมหัวกันเว้ยพวกเนี้ยหรือยังไงวะ ฮีโร่ชักจะกวนตีนขึ้นทุกวันทุกวันนะนะนี่ เอ้ยกูแข็งอี กินหน้ากู เอ้ยหัวหน้าเขาสั่งให้ตีป้อมแล้วพวกมึงก็ตีป้อมมาดิวะ นี่กดไลค์ให้หนึ่งที Wonder Woman double kill ยัดเค Wonder Woman Wonder Woman อดีตตีป้อมไปจินหน้ามาหานะเธอ เฮ้ยอย่าลอยหลังนะเว้ย ค่อยๆคุยกัน อะไรโทนโทนโทน โทนโทน <laughs> Legendary เอาแพนด้ากูพี่มุ่งพี่มุ่งกูแพนด้ากูโอ้โหพุ่งอย่างเดียว เมื่อไหร่จะได้ว่าโซลิงออร่าอีกสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองมา มาโซลิงออร่าท่านผู้ชมรอดูได้เลยนะความความบรรลัยของไอเทมชิ้นนี้บอกเลยมันแน่นอน มันอีกแล้วนะ ให้ตีช่วยกูหน่อยดิให้วันเดอร์วูแมนนี่เหี้ยวาบกลับบ้านเลยเหรอ โหตีป้อมแบบชิวๆพวกมึงก็ไม่มากันกันเนาะฝั่งนู้นนะ เออแตกๆไป อะไรบอกขาดมันหลับอะไรอยู่นี่โหอะไรวะ เฮ้ยมังกรเราต้องเอาแล้วเจ้าวันนี้ดิมังกรเอาไปทำไมเออตีไปมังกรวันเดอร์วูแมนมาแล้วที่รัก ยิงถึกและบึกบึน ยังไงต่อ วันเดอร์วูแมน เฮ้ยมันเข้าเลยเราดูโซลิงออร่าของเรามันแรงแค่ไหนดูดิโอ้โหละลายหมดเลยบอกเลยนี่ละลายหมดเลยเป็นไงล่ะเฮียได้กี่คิววะเนี่ย บอกเลยละลายหมดเลยไอเทมชิ้นนี้ บรรลัยเหลือเกินบอกเลยท่านผู้ชม ความบรรลัยของโซลิงออร่านี่โดนไปดีเบาขาดไอเฮียกูไม่ได้คิว รอดูได้เลย นี่ดูดิละลายหมดครับผมเป็นไอติมกูบอกเลยไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ เออ เป็นไงล่ะ ไม่ได้ป้ายยานะบอกเลยคลิปนี้กับไอเทมชิ้นนี้นี่ เบาขาดเป็นไงล่ะกระทืบเลยเจอดิจินหน้ากระทืบลง เขย่าลงดิ่งพระสุธา มหาปัตตภีธรณีขยี้พระสุธาอะไรของกูวะมา เดี๋ยวเราจะเอามังกรกันเพิ่มเลือดในจักหน่อยเพิ่มเลือดในจักหน่อย เพิ่มเลือดในจักหน่อย เพิ่มเลือดจักหน่อยไป เฮ้ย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  ฉี ฟิกเกอร์นี้ดิครับผมเราสู้ไม่ได้แล้วก็ถอย นี่ถ้ากูมี ulti นะเมื่อกี้กูบอกเลยมึงเตรียมตัวนะ อะไรเลียวมะ อย่าคุยกับลากมะม่วงเรื่องไงเลียวมะอย่าเข้ามาใกล้กู บอกเลยนี่ละลายดูละลายครับละลายเลียวมะครับผมจังหวะนี้โอ้โห แล้วกูไปกดอะไรเมื่อกี้นี่ว่าขาดไม่รอด เฮ้ยมึงเป็นไรวะไอ้นี่มึงเลือดเหลือน้อยแล้วมึงไม่ตายเลยวะ นี่โคตรเทพเลยนะเว้ย อ้าว แพนด้ากูเอ้ยนึกว่าจะไม่รอดเวาขาดมาอีกแล้วชะตามขาดแล้วนี่ เฮีย กูยังไม่ได้กดนาทีเลยเฮียตายแล้วไอ้สัตว์ เอาดิเอาดักเอาดัก อีพวกมึงไม่เอาดักกันเลยวะ ไอ้โทนเรียบร้อยแล้วมึงอ่ะโดนแพนด้ากูพี่พุ่งพี่มุ่งกูไปแล้วพุ่งไปแล้วหนูนี่ เฮีย แพนด้ากวนตีนใช่วะ จินหน้าของเรา เฮ้ย แมวดากันเลยว่าบ้าคิวกันพอโดนเขาสวนกลับกูว่าเรียบร้อยจังหวะนี้เราดูนะ เรียบร้อยเลยนะ เอาป้อมไปให้แตกเออ เอาดิฉีทำไรฉี มานะครับผมเราดูช็อตเด็ดได้เลยจังหวะนี้ไม่รู้จะเด็ดอะไรไม่รู้ กูจะทำอะไรไม่รู้จังหวะนี้ อังฟอร์ทีมไฟนี่ดูติวเซียนคาป้อมบอกเลยนี่นี่จินหน้ากูละลายกูบอกเลยละลายหายหมดอะฝั่งนู้นนะ อย่าทำเล่นทำหัวนะมันไม่ได้ อย่าทำเล่นทำหัวกับพี่นะน้อง ถอยก่อนอย่าเพิ่งจบ กูยังไม่มันเลย
Nope.
นี่ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน ถอยดิ โอ้เพนกูมึงไม่กลัวกลัวมันไม่จบเลยไงวะเพนโอ้ยแม่งยังเอาเป็นไงหลวงพ่อโซลิงออร่าบอกเลยนะไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่แบบ สระบึมสระบึมเลย บอกเลยอย่าให้จินน่าได้ออกบอกเลยชิ้นนี้นี่ ไม่ต้องอธิบายสรรพคุณอะไรมากนะไปอ่านเอาเองนะ อะไรเนี่ยเหรียญทองเมดอะไรวะ เอ็ม วี พี ใหม่เหรอ จินหน้าของเรา โอ้โหมาโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกับจินหน้าของเรานะโคตรโหดเลยเย็ดแค่ สิบเอ็ด คิวกันเลยทีเดียวที่เหลือโดนลาดหมด <coughs> หรือกูไปลาดเขาวะเนี่ย <laughs> บ๊ายบายไปละ